สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิธิชยาพรหมณี รหัสนักศึกษา หนึ่งหกห้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขามัลติมีเดียและเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ ดิฉันฝึกงานที่บริษัทไอบอทน้อยจำกัด ตำแหน่งกราฟิกดีไซน์ค่ะ ระเบียบการเข้างานนะคะ ทุกวันอังคารนะคะ ต้องเข้า Zoom Money Update เพื่ออัปเดตงานค่ะ แล้วก็เขียนรายงานสตาร์ทอัพทุกเช้าค่ะ ไม่เกินเก้าโมงครึ่ง ถ้าไม่เขียนเนี่ยจะถือว่าขาดงานค่ะ แล้วก็พนักงานที่ work from home นะคะ จะต้องอยู่หน้าจอออนไลน์ใน Discord ค่ะ ให้อยู่ในการทำงาน แล้วก็สำหรับพนักงานที่มีความจำเป็นไม่อยู่ในหน้าจอออนไลน์นะคะ ให้แจ้งทุกครั้งค่ะ กรณีที่พนักงานลางานนะคะ ให้แจ้งลาตามระเบียบของบริษัท ต่อมานะคะก็จะเป็นวิสัยทัศน์ค่ะ ร่วมสร้างอนาคตด้วย เอ ไอ ที่พัฒนาเพื่อมนุษย์ค่ะ หนึ่ง นะคะ มุ่งไปยังอนาคต ร่วมสร้างวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าสำหรับคนรุ่นถัดไป ด้วยความรับผิดชอบผ่านนวัตกรรมค่ะ สอง นะคะ เติบโตไปด้วยกันกับ เอ ไอ เสริมพลังให้สังคม ก้าวข้ามขีดจำกัด ด้วยพลังของเทคโนโลยี เอ ไอ ค่ะ สาม เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ มุ่งสู่การเป็นบริษัท Deep Tech ระดับโลก โดยมีรากฐานที่มั่นคงในประเทศไทยอย่างภาคภูมิ บริษัทบอทน้อยกรุ๊ปก่อตั้งในปี พศ สองห้าหกศูนย์ โดยดรวิน วรวุฒิ คุณชัย บอทน้อยกรุ๊ปเชื่อว่า เอ ไอ ควรเข้าถึงง่าย สร้างผลลัพธ์จับต้องได้ และใช้งานจริงได้สำหรับทุกธุรกิจตั้งแต่ต้น เราเน้นพัฒนาโซลูชัน เอ ไอ เช่น แชทบอท Voice Bot เอ ไอ Agent และ Digital Human ที่ทรงพลังใช้ง่าย ปรับแต่งได้ รับรองการขยายตัวและตอบโจทย์ธุรกิจจริง ๆ อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของบริษัทไอบอทน้อยจำกัดนะคะ อยู่ชั้น สิบแปด อาคาร สองห้าสาม อโศก ถนนสุขุมวิท ยี่สิบเอ็ด แขวงคลองเตยเหนือ เขตวัฒนา กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ ฝึกงานที่บอทน้อยทำอะไรบ้าง รูปแรกจะเป็นกราฟิกเปิดตัวเวอร์ชันใหม่ค่ะ ออกแบบกับเพื่อนในทีม กราฟิกที่สองนะคะจะเป็นระเบียบการเข้างานค่ะ ทำกับเพื่อนอีกหนึ่งคนค่ะ ส่งให้ เอช อาร์ ค่ะ กราฟิกที่สามนะคะจะเป็นกราฟิกรับสมัครนักศึกษาค่ะ จะทำกับเพื่อนอีกคนนึงค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกราฟิกข้อจำกัด เอ เอส อาร์ ค่ะ ทำกับเพื่อนในทีมค่ะ และอันนี้นะคะเป็นกราฟิกผลงานนักศึกษาน้องมัชฉะทำคนเดียวค่ะ แต่ฝึกงานจบก่อนที่จะได้ข้อมูลของคนหน้าสุดท้ายก็เลยส่งต่อให้เพื่อนทำค่ะ อันนี้เป็นกราฟิก voice bot นะคะทำกับเพื่อนอีกคนค่ะ แล้วก็เป็นกราฟิกช่วยของทีมอื่นค่ะ กราฟิกที่สองนะคะ เป็นกราฟิกบอทน้อย trainee ค่ะ เป็นกราฟิกจบฝึกงานค่ะ เป็นงานที่ทำคนเดียวค่ะ แล้วก็ทำงานมากเพราะว่าได้ข้อมูลทีละคนค่ะ กราฟิกที่สามนะคะ เป็นกราฟิกเปิดตัว เอ ไอ Chatbot ค่ะ ส่วนอันนี้แล้วก็แถวล่างนะคะ เป็นแนวทางการใช้รหัสให้ปลอดภัยค่ะ ทำกับเพื่อนอีกคนค่ะ ออกแบบไว้เยอะ ส่งงานแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่เลือกอันไหนค่ะ ส่วนกราฟิก ห้า ภาพนี้นะคะ เป็นกราฟิก Card Message ค่ะ เป็นกราฟิกที่ทำคนละเวอร์ชันกับเพื่อนอีกคนค่ะ ใช้งานได้ สาม รูปอีก สอง รูปเป็นของเพื่อนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกราฟิก list เมนูอาหารค่ะ เป็นกราฟิกที่พี่เลี้ยงให้ทำให้ค่ะ และอันนี้นะคะเป็นแผ่นพับบอทน้อยค่ะ ร่วมทำกับทีมอื่น ต่อมากราฟิกอันนี้นะคะจะเป็น Remind ค่ะ ทำกับเพื่อนในทีมแล้วก็ทีม Commercial ค่ะ สไลด์ต่อมานะคะจะเป็นวิดีโอที่ตัดต่อค่ะ วิดีโอแรกนะคะเป็นวิดีโอแนะนำเสียงทำทั้งหมด สาม วันค่ะ ตัดต่อใส่เสียง gen เสียง แล้วก็ gen รูปต่างๆค่ะ วิดีโอที่สองนะคะเป็นวิดีโอสอนใช้ Gen เอ ไอ ค่ะ ทำทั้งหมด สาม วันเหมือนกันค่ะ เป็นการทำตัดต่อ gen เสียง แล้วก็แปะภาพเบลอชื่อค่ะ ส่วนวิดีโอที่ สาม และ สี่ นะคะ เป็นวิดีโอที่ทำใน Canva ค่ะ เป็นการทำ gen รูปนำเสียง และใส่ซับค่ะ ทำภายในวันเดียวทั้งสองคลิปค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นการช่วยของทีมอื่นค่ะ เป็นการฟังเสียงแก้คำ แล้วก็ช่วย test เอ็ม ที แอล ค่ะ สองงานนี้นะคะจะทำในช่วงเย็นค่ะ เวลาคนที่ไม่มีงานด่วน พี่เขาก็จะเรียกให้ช่วยค่ะ สไลด์ต่อมานะคะ ฝึกงานกราฟิกต้องใช้ skill อะไรบ้าง ข้อที่ หนึ่ง นะคะ การใช้โปรแกรมออกแบบกราฟิกค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง Adobe Photoshop ค่ะ หนึ่งจุดสอง Adobe Illustrator ค่ะ หนึ่งจุดสาม Adobe InDesign ค่ะ หนึ่งจุดสี่ Figma แล้วก็ Sketch ค่ะ หนึ่งจุดห้า Canva ค่ะ ข้อ สอง นะคะ การออกแบบองค์ประกอบศิลป์ค่ะ สองจุดหนึ่ง การจัดวาง สองจุดสอง การใช้สี สองจุดสาม การใช้ฟอนต์ สองจุดสี่ ลำดับการมองค่ะ ข้อ สาม นะคะ ความรู้ด้านเทคโนโลยีเสริมค่ะ สามจุดหนึ่ง เครื่องมือ เอ ไอ เช่น Midjourney จี พี ที แล้วก็อื่นๆค่ะ สามจุดสอง การปรับแต่งไฟล์สำหรับเว็บไซต์ค่ะ สามจุดสาม ความเข้าใจด้าน ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะ การสร้างสื่อดิจิทัลค่ะ สี่จุดหนึ่ง งาน motion graphic สี่จุดสอง อินโฟกราฟิก สี่จุดสาม การออกแบบแบรนด์และอัตลักษณ์ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปัญหาที่พบค่ะ ปัญหาแรกนะคะก็คือไฟดับ สอง นะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตหาย สาม เข้าเว็บไม่ได้ แล้วก็ สี่ สื่อสารงานไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ สไลด์ต่อมานะคะเป็นภาพระหว่างการฝึกงานค่ะ อันนี้นะคะเป็นการเขียนสตาร์ทอัพ แล้วก็เป็นการเข้าดิสรวมตอนเช้าค่ะ ต่อมานะคะเป็นการเข้าซูมค่ะ อัปเดตงานวันอังคาร แล้วก็เป็นการทำงานของทีมกราฟิกค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นการเขียนสตาร์ทอัพค่ะ แล้วก็เช็คชื่อ ต่อมานะคะเป็นการเล่นบิงโกกับพี่เลี้ยงแล้วก็เพื่อนๆในทีมค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเข้าดิสของทีมกราฟิกค่ะ อันนี้ก็ขอจบการรายงานการฝึกงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ